สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวนะคะ วันนี้เช่นเคยอยู่กับแพรวหัสยาและ
เจน่าเจน่าเลนพาเมลี่ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะเราจะเปิดเรื่องแรกด้วยเรื่องของของกินเลยค่ะ
มาเลยค่ะ พร้อมค่ะ
<laughs> พร้อมนะคะเป็นของกินราคาประหยัดนะคะ
<laughs>
เพราะว่าต้องยอมรับเลยว่ายุคโควิด-19
ค่ะ
แบบนี้นะคะ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทุกภาคส่วนนะคะ
ค่ะ
อะไรที่เราประหยัดได้ก็ต้องประหยัดค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะพาแพรวแล้วก็คุณผู้ชมค่ะไปกินข้าวหมกไก่กัน แต่ข้าวหมกไก่เนี้ย
นี่ แต่ทำไมคะ
ราคาหรือว่ามันแบบเป็นข้าวหมกไก่ที่ไม่ธรรมดา
ค่ะ
เพราะว่าราคาเป็นราคามิตรภาพค่ะ
ดีมาก คือจะบอกว่าตอนที่เห็นก็ตกใจเหมือนกัน ยุคนี้เนี่ยจะหาข้าวหมกไก่มาลองกินเนี่ย
ค่ะ
ต่ำๆเลยนะ แปลว่าต้อง 40 50 60 อะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำขนาดร้านธรรมดา
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าร้านนี้ขายอยู่แค่ 20 จ้า
ทำได้ไง
ดูซิ นั่นสิ ดูซิจะน่ากินขนาดไหนไปค่ะ
มาดูกันค่ะว่า 20 บาทนี้เขาให้เยอะขนาดไหน เป็นยังไงคะ จุใจขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะขายแค่ 20 บาทค่ะ นี่เป็นข้าวหมกไก่ที่คุณสุธาสินีช่วยชนะ ขายอยู่บริเวณสี่แยกตลาดท่ากลาง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ขายมา 6 ปีแล้วค่ะ ไม่เคยขึ้นราคาเลย ตั้งแต่เริ่มขายนะคะ จนถึงทุกวันนี้ ก็ขายราคา 20 บาทเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งในแต่ละวันนั้นคุณสุธาสินีจะใช้ไก่ถึง 45 ตัว และข้าวสาร 1 กระสอบหรือประมาณ 50 กิโลกรัมค่ะ นี่ว่าเยอะแล้วนะคะ แต่จะบอกให้ว่าไม่พอขายค่ะ เพราะในสถานการณ์โควิด-19 แบบนี้ลูกค้าเยอะจริงๆ ต้องต่อคิวซื้อกันเป็นแถวนะคะ แล้วเพื่อความอร่อยแล้วก็ราคาที่สบายกระเป๋าค่ะ
คุณสุธาสินีเล่าให้ฟังค่ะว่าช่วงแรกที่ตัวเองเริ่มขายข้าวหมกไก่ตามตลาดนัดทั่วไปขายได้กำไรไม่มากไม่พอกับค่าใช้จ่าย คุณสุธาสินีกับสามีก็เลยตัดสินใจหาที่ทางขายเพิ่มแล้วก็เรียกความสนใจจากลูกค้าด้วยการตั้งราคาขายไว้ที่ 50 บาทต่อข้าวหมกไก่จำนวน 3 ห่อนี่เฉลี่ยตกห่อนึงไม่ถึง 20 บาทด้วยซ้ำนะคะ ลูกค้าก็เลยมากันเพียบเลยค่ะแล้วก็มีการบอกต่อกันไปเรื่อยเลยเราไปฟังเสียงความรู้สึกของคุณสุธาสินีกันหน่อยว่าทำไมถึงยังขายข้าวหมกไก่ในราคาถูกมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
มันแล้วแต่นะคะว่าใครจะลดราคาหรือว่าจะเอาราคาเดิม แต่จะคิดว่าการที่เราทำราคา อย่าให้สูงมาก เพราะว่าตอนนี้มันบางคนแบบรายได้ก็ไม่ค่อยมีจ้าคิดว่าขายราคานี้โอเคเลยเอา20 บาทนี่แหละโอเคแล้วก็ขอให้ทุกคนแบบสู้ๆจ้าก็เป็นกำลังใจให้จ้าก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันก็เคยเทมาเยอะเหมือนกันก็หมดเคยทิ้งมาเยอะเหมือนกัน
นี่เลยค่ะและในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะหลายคนหลายครอบครัวพยายามจะทำงานหารายได้เสริมค่ะถ้าจำได้ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีโฆษณาเชิญชวนให้ไปทำอาชีพที่เรียกว่าเป็นการแยกสีหนังยาง
ค่ะ
แยกสีลูกปัดบอกว่าเนี่ยทำไม่กี่สิบถุงก็ได้เงินแบบเป็นหลักร้อยหลายร้อยแล้วก็มีหลายคนหลงเชื่อแต่จริงๆคืออะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
เป็นกลโกงค่ะแล้วจะบอกว่ามีการหลอกลวงเนี่ยรวมมูลค่ากว่า1 ล้านบาท
อือหือ
รายละเอียดการหลอกลวงเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามเลยค่ะ
นี่คือกระดิ่งที่ถูกรับมาจากเพจ Facebook หนึ่งถูกเจ้าของเพจ Facebook อ้างถ้าหากนำมาแพ็คใส่ถุงจำนวน 10 ถุงจะได้รับกำไร 80 บาท งานง่ายรายได้ดีเช่นนี้ทำให้มีผู้สนใจติดต่อขอซื้ออุปกรณ์กระดิ่ง
แต่ถุงที่ให้มานี่คือจะเล็กกว่านี้
มาแพ็คใส่ถุงจำนวนมาก
ใช้เทปกาวปิด
แต่ทั้งหมดไม่เป็นตามหวังเมื่อนำสินค้ามาแพ็คใส่ถุงเสร็จกลับไม่ได้รับเงินจริง ลักษณะของงานผู้เสียหายจะต้องจ่ายเงินค่าอุปกรณ์ให้กับบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นแม่ทีมหรือเจ้าของเพจต่างๆ
หน้าเกาหลีป่ะคะ
จากนั้นรอรับสินค้าเพื่อทำการแพ็คหรือคัดแยก
มันจะร้อนกัน
เช่นกระดิ่งยางรัดผม
กิฟติก็ดูเหมือนแพ็คง่ายเหมือนกันนะ
ง่าย
กิ๊บสบู่จิ๋วลูกปัด
มีอันไหนที่สั่งไปแล้วของหมดมีไหมพี่
ขั้นตอนการคัดแยกจะต้องแบ่งสีของสินค้าใส่ถุงซิปตามที่กำหนด
ไม่มีค่ะถ้าของหมดปุ๊บเขาจะเปลี่ยนอย่างอื่นมาใส่ให้
หรือนับจำนวนสินค้าใส่ลงในถุง
ต้องวันนี้ลาไปแล้วค่ะเพราะเดี๋ยวลูกเขาต้องออกจากโรงพยาบาลนะคะต้องไปรับ
จากนั้นส่งคืนไปยังเพจ Facebook ที่เป็นเจ้าของร้านอีกครั้ง ถึงจะได้รับเงินค่าตอบแทน
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะไปรับลูกใช่ไหมค่ะ
นางสาวเอเป็นหนึ่งในผู้เสียหายอาศัยอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเธอยอมรับโอนเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์มาคัดแยกทั้งหมด 6 ครั้ง
สั่งของไปทั้งหมดกี่ครั้งคะ 6 ครั้ง แล้วก็จะถูกกระจายออกไปให้อีกหลายๆพื้นที่ได้แพ็ค พอแพ็คเสร็จปุ๊บส่งไปก็แกะอีก
รวมเป็นเงินกว่า 38,000 บาท
แล้วก็มาให้ลูกอีตัวกลางเป็นแค่คนเดียวที
เพื่อหวังจะได้เงินจุนเจือครอบครัว แต่เมื่อแพ็คสิ่นค้าเสร็จทั้งหมดกลับไม่สามารถติดต่อกับเจ้าของเพจ
คอย
Facebook ได้
คือตอนแรกเลย50ชุดปุ๊บ ได้เงินเพิ่มอีกตั้ง300อ่ะทีนี้เราคิดว่าเฮ้ย แทนที่เราได้50ชุดธรรมดาเราได้เงินเพิ่มอีกตั้ง300ก็เป็นเงินมันก็เพิ่มขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันน่าสนใจอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจสั่งงานกระดิ่งไปงานชุดหนึ่งตอนแรก และอีก2วันนะคะเขาก็ส่งกลับมาส่งของมาให้เรา ซึ่ง เราก็ทำการแพ็คเสร็จแล้วก็ส่งกลับไปที่ร้าน
ลูกปัดจะแพง
โดยเขามีเงื่อนไขว่า จะต้องส่งกับ Flash Express เท่านั้นไม่สามารถรับของขนส่งอื่นได้เลย ทีนี้เราก็ไม่รู้สึกเอะใจอะไรก็ส่งตามปกติ ทีเนี้ยพอหลังจากนั้นได้วันสองวันนะคะเขาก็จะแจ้งว่า ของที่ถึงร้านวันที่เท่านี้ จะได้รับเงินวันที่อีกวันที่นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิฟติก็ดูเหมือนแพ็คง่ายเหมือนกันนะ
โปรโมชั่นราคาอุปกรณ์งานฝีมือก็เป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจที่ทำให้
มีอันไหนที่สั่งไปแล้วของหมดมีไหมพี่
ไม่มีค่ะถ้าของหมดปุ๊บเขาจะเปลี่ยน
ผู้เสียหายสั่งซื้ออุปกรณ์ และนำมาแพ็คใส่ถุงหวังเพื่อได้กำไร อย่างการซื้ออุปกรณ์ 10 ชุดจะแถมฟรีอีก 1 ชุด หรือยอดสั่งซื้ออุปกรณ์ 6,000 บาทจะได้เงินคืน 700 บาท
เนี่ยคือเขาจะให้เป็นส่วนลดให้สำหรับคนที่ว่าสั่งรอบนี้
โดยผู้ก่อเหตุจะใช้วิธีหลัก คือการโน้มน้าวให้โอนเงินซื้ออุปกรณ์ทันทีจึงจะได้รับส่วนลดดังกล่าว ก่อนหน้านี้สถานีประชาชนเคยนำเสนอกลโกงหลอกแพ็คสินค้าในช่วงเดือนตุลาคม 2562 แล้ว สันนิษฐานอาจจะเป็นเครือข่ายเดียวกันนี้ เบื้องต้นผู้เสียหายทั้งหมดแจ้งความที่สถานีตำรวจในพื้นที่แล้ว แต่คดีความยังไม่คืบหน้า
ต่อกันอีกหนึ่งช่วงมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกับครูเจน่าวันนี้จะเอาคำศัพท์ที่ออกเสียงคล้ายกับคำว่าบั้นท้าย
ใช่ค่ะต้องระวัง
แต่ไม่ใช่เลยนะคะ as ค่ะ
ค่ะ
as แต่ว่าถ้าบั้นท้ายจะเป็น ass นะ
ใช่ค่ะ สะกดเป็น double S 2
double s นะคะอ่ะคำว่า as เนี่ยจะใช้ในโอกาสไหนไหนให้ครูเจน่าเดี๋ยวสอนพร้อมกันเลยนะคะกับช่วงนี้ Words Around
Words around. Hi everybody พบกับ Teacher Jenna ในช่วง Words Around น้องๆ คะในภาษาอังกฤษค่ะ มีคำศัพท์ที่ใช้เชื่อมประโยคนะคะ ต่างๆ มากมายและใช้บ่อยมากๆ เลยค่ะ หนึ่งในคำนั้นนะคะก็คือคำว่า as as โอเค คำนี้ค่ะมีหลายความหมายเลยนะคะ มาดูที่ความหมายแรกกันเลยค่ะ ความหมายแรกแปลว่าในฐานะที่เป็น ตัวอย่างประโยคเช่น As your best friend, I will always tell you the truth. ในฐานะที่เป็นเพื่อนสนิทของเธอ ฉันจะคอยบอกความจริงกับเธอเสมอ ต่อมาค่ะน้องๆ มาดูที่ความหมายต่อไปเลยนะคะ แปลว่าในขณะที่เราสามารถใช้คำนี้นะคะ ในการเล่าเรื่องหรือว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาให้ใครสักคนหนึ่งฟังค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น As I drove around Ayutthaya, I saw elephants. ในขณะที่ฉันขับรถไปรอบๆ จังหวัดอยุธยา ฉันเห็นช้าง น้องๆ คะ teacher อยากจะฝากไว้สักนิดนึงนะคะคำว่าช้างค่ะ ไม่ได้ออกเสียงว่า elephant นะคะ ออกเสียงว่า elephant โอเค ต่อมาค่ะ เรามาดูที่คำว่า as นะคะ ที่วางไว้ตรงกลางประโยคค่ะ ถ้าเกิดวางไว้ในรูปแบบนี้นะคะ จะแปลว่าเหมือน ตัวอย่างประโยคเช่น Nobody dances as she does. ไม่มีใครเต้นได้เหมือนเธอ นอกจากนี้ค่ะน้องๆคำว่า as นะคะ ยังใช้ในการเปรียบเทียบสิ่งที่เท่าๆกันได้ด้วยค่ะ โดยการใช้นะคะ เราจะเริ่มที่คำว่า as ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์นะคะ หรือคำกริยาวิเศษค่ะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยคำว่า as อีกทีนะคะ มาดูที่ประโยคตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ The weather this summer is as hot as last year. อากาศในช่วงฤดูร้อนนี้ ร้อนพอๆกับปีที่แล้ว เห็นไหมคะน้องๆคำว่า as hot as แปลว่าร้อนพอๆกับ หรือร้อนเท่ากับนั่นเองค่ะ แถมไว้อีกสักนิดนึงนะคะ น้องๆกับวลีของคำว่า as ที่ใช้บ่อยมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่า as soon as possible อีกทีนะคะ as soon as possible แปลว่าเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะเอาละค่ะน้องๆ ทบทวนกันบ่อยๆนะคะ และใช้บ่อยๆเลยค่ะ พบกับ Teacher เจน่าได้อีกครั้งนะคะ ในช่วง Words Around. See you next time. Bye bye.
เนี่ยแหละเมื่อสักครู่ครูเจน่าบอกว่าอากาศก็ร้อนเหมือนปีที่แล้วใช่ไหมคะ The weather is as hot as
ค่ะ last year
last year งั้นเอาเป็น situation ตอนนี้ดีกว่า The situation is as worrying as last year
อ๋อโอเค
สถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงเปรียบเสมือนแบบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ
ใช่ค่ะ as แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะก็ตามด้วย
ใช่
as อีกทีหนึ่ง
ลองใช้บ่อยๆแล้วกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Have a News Day เวลาเพลินข่าวกับแพรวหัสยาแล้วก็ครูเจน่านะคะ ติดตามกันได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะ หรือว่าทาง www.altv.tv Facebook และ YouTube ที่ /ALTV4 ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็สามารถส่งความคิดเห็นหรือว่าข้อแนะนำมาได้นะคะที่อีเมลของเราค่ะ
ค่ะ
haveanewsday@altv.tv นะคะหรือว่าจะแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะที่ line @altv4 ค่ะ
ค่ะ วันนี้แพรวแล้วก็เจน่าลาไปแล้วเจอกันครั้งหน้ากับ Have a News Day ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ